อ่างแก้วจะอยู่ข้างบนนู้นนะทุกคน โอ้ นี่ก็น้องหมาน่ารักนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี่นี่น่ารักเลยนี่นี่โอ้ อันนี้น้องหมูน้อยทุกคน โอ้ น่ารักจังเลย มาแล้วนี่นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่นะฮะ โอ้ โอ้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  นี่มาแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอ่างแก้วนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะ ไปชมบรรยากาศยามเย็นที่คนแถวนี้หรือว่านักศึกษาเขาชอบมาออกกำลังกายกันนะฮะ แล้วก็มาทำกิจกรรมต่างๆกันที่แห่งนี้นะฮะ โอ้ มี มีสายน้ำลำธารผ่าน โอ้ นี่ฮะเขียวชอุ่มเลยนี่ผู้คนเขาออกมาทำกิจกรรมกันเยอะแยะเลยนะ มีน้องมุงน้องหมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะข้างบนว่าที่อ่างแก้วข้างบนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงนะ นี่ลำธาร โอ้โหร่มรื่นมากเลยนะฮะ เป็นสนามหญ้าเขียวขจี อันนี้น้องหมาเขามาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ นี่เขามาทำกิจกรรมน้องหมากันวันนี้นะฮะน้องหมาเยอะแยะเลย นี่เขามาทำกิจกรรมกันนะฮะทุกคน โอ้โห น่ารัก น่ารัก นี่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 โดนลุมแล้วนะฮะ โดนลุมแล้ว โอ้โห นี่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  โอ้โห นี่ฮะ นี่น้องหมาไล่วิ่งกัน โอ้โห เอาแล้วนะฮะ นี่นี่นี่ โอ้โห ช่วงเย็นๆนะทุกคน เขาก็จะพาน้องหมาเนี่ยมาทำกิจกรรมกันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อ่างแก้วจะอยู่ข้างบนนู้นนะทุกคนนะฮะ อ่างแก้วจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูว่าข้างบนที่อ่างแก้วบรรยากาศเป็นยังไงนะครับโอ้ นี่ก็น้องหมาน่ารักนะครับ โอ้ นี่นะฮะ เรื่องนี้นี่น่ารักเลยนี่นี่ โอ้ เอาแล้วนะฮะ นี่ โอ้โห โอ้ นี่ก็น่ารักครับ นี่ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ หมูน้อย โอ้ อันนี้น้องหมูน้อยทุกคน โอ้ น่ารักจังเลยนี่น้องหมูน้อย น้องหมูน้อยสวัสดีครับ หมูน้อยสวัสดีครับ โอ้ <laughs> เออน้องไม่ชอบเด็กเออ หมูน้อยสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะฮะน้องหมูน้อยนี่
อายุเยอะ
โอ้ห้าขวบครึ่งนะฮะน้องหมูน้อยนี่ห้าขวบครึ่งนะทุกคนนี่น่ารักมากเลยนี่โอ้นี่นะฮะ อ่า
นี่เขาเรียกพันธุ์อะไร เฟรนช์บูลด็อกผสมปักกิ่ง
อ๋ออ๋อเฟรนช์บูลด็อกผสมกับปักกิ่งเลยออกมาเป็นหมูน้อยเนี่ยนะ น้องหมูน้อย โอ้นี่นะครับน่ารักนี่นะฮะนี่เขาทำเขินนะฮะน้องหมูน้อยเขาเขินนะฮะอ่า ลานตรงนี้เขาทำเอาเอาน้องหมามาทำกิจกรรมหรือว่าเขามาแข่งขันอะไรยังไงกันครับ
เดินเล่นเฉยๆค่ะ
อ๋อมาออกกำลังกายเดินเล่นเนี่ยนะโอ้ถึงว่าน้องหมาเยอะแยะจังเลยนะครับขอบคุณครับ นี่นะฮะ โอ้ นี่ก็น่ารักนะฮะนี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวโอ้โหนี่น้องหมานี่พันธุ์อะไรเนี่ยน่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะฮะ โอ้ นี่เขาจะตามเจ้าของเขานะเวลาเจ้าของเขานั่งเขาก็จะตามนี่มาแล้วนะฮะ โอ้มาแล้วนี่นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ยโอ้โหนี่นะฮะ เนี่ยนะฮะบรรยากาศยามเย็นเขาก็จะพาน้องๆนะฮะน้องหมามาออกกำลังกายกันเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะฮะ เราไปดูบรรยากาศ ไปดูบรรยากาศข้างบนของอ่างแก้วนะฮะเขาว่าบรรยากาศข้างบนนี้จะดีมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันครับทุกคน โอ้โห นี่ โอ้โหน้องเขาน่ารักนี่นี่นี่ โอ้โหโอ้วิ่งไปแล้วโอ้โห โอ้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 นี่มาแล้วฮะโอ้โหโอ้โห ฮะ เอาละฮะวิ่งไล่ละนี่วิ่งเขาวิ่งไล่กันไปแล้วนู่นนะฮะ <laughs> โอ้โหนี่นะฮะโอ้โหน่ารักจังเลยนะฮะน่ารักจังเลย โอ้ นี่นะฮะ ฮะ ฮะเนี่ยน้องเขาทักทายน้องเขาทักทายนะครับ โอ้เหนื่อยแล้วฮะตัวนี้เหนื่อยแล้ว ฮะ อันนี้ก็เป็นลูกผสมเหมือนกันนะครับ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> นี่นะ <laughs> โอ้นี่นะฮะ มาแล้วนะฮะมาแล้วมาแล้วนะฮะ นี่โอ้ สวัสดีค่ะโอ้ไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วนะฮะ นี่โอ้โอ้โอ้ <laughs> โอ้ เอาแล้วฮะนี่ นี่น้องโดนลุมแล้วนะฮะน้องโดนลุมแล้วนี่นะฮะโอ้โหนี่โดนลุมแล้วนะฮะ ฮะ อ๋ออันนี้มีเป็นครอบครัวนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่มีพ่อนะฮะมีพ่อมีแม่ โอ้นี่พ่อนะฮะนี่พ่อโอ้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  โอ้ โอ้มาแล้วนะมาแล้วนะครับมาแล้วโอ้เก่งจังเลยลูกเก่งจังเลยเก่งเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> นี่น้องเขา นี่น้องเขามาทำกิจกรรมกันนะครับทุกคนน่ารักมากๆเลยนี่เห็นไหม นี่ โอ้นี่นะฮะ นี่น้องเขามาทำกิจกรรมกันนะฮะ บรรยากาศยามเย็นที่อ่างแก้วนะฮะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตรงนี้นะฮะหรือว่ามช.ตรงนี้นะฮะ เย็นๆมาเขาก็มาออกกำลังกายกันนะทุกคนมาทำกิจกรรมต่างๆกันตรงนี้นะฮะ เป็นสถานที่ นัดรวม ของ น้องๆนักศึกษานะที่เขามาทำกิจกรรมหรือว่ามาชมวิวหรือมาออกกำลังกายกันเนี่ยเต็มเลยนะทุกคนนี่นะฮะ โอ้ โอ้ วันนี้คุณบุตรก็มา คุณบุตรก็มาน้องโชกุนก็มานี่โอ้ นี่ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้ นี่ ระวังรถนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู อ่างแก้วข้างบนกันนะฮะ อ่าระวังนะอ่าเดินขึ้นไปเลย โอ้ นี่ นี่คือบรรยากาศ ยามเย็นที่ อ่างแก้ว ใน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตรงนี้นะฮะบรรยากาศโอ้โหร่มรื่น คนเข้ามาออกกำลังกายทำกิจกรรมกันเยอะเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ โอ้ ด้านหลังก็จะเป็นทิวทัศน์ภูเขาสวยงามนะทุกคน นะฮะดูบรรยากาศเขียวชอุ่มนะฮะร่มรื่น นะฮะ มีสระน้ำ สวยๆนะฮะ ยามเย็นก็มาออกกำลังกายมาทำกิจกรรมกันตรงนี้นะฮะที่อ่างแก้วตรงนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศยามเย็น โอ้โหอากาศลมเย็นสบายเลยทุกคน นะลมเย็นมากเลยตอนนี้นะฮะ โอ้แต่ว่าฟ้าครึ้มๆหน่อยหนึ่งเหมือนฝนจะตกนะฮะแต่ว่ายังไม่ตก แต่ส่วนมากก็จะเป็น น้องๆนักศึกษานะครับเขาก็มาทำกิจกรรมแล้วก็มา นั่งชมวิวทิวทัศน์แล้วก็มา พักผ่อนนะฮะ กันตรงนี้เป็น จุดศูนย์รวมที่นัดเจอกันหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆอีกที่หนึ่งนะฮะในอ่างแก้วตรงนี้นะฮะในมช.หรือว่าในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้นะครับ โอ้มานั่งกันตรงนี้นี่เอง คุณบุตรกับน้องโชกุนมานั่งรับลมเย็นๆตรงนี้นี่เองนะฮะ โอ้ นะฮะโอ้กิจกรรมเขาเยอะแยะนะฮะทุกคนเขามารวมตัวกันทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะพา แฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ยไป ตลาดหลังมอ นะฮะ วันนี้ยายหลานเขาพากันมาเดินชมวิว บนอ่างแก้วกันนะฮะ ยายบุตรกับน้องโชกุนนี่ เวลาน้ำเขาล้นนะ เวลาน้ำล้นลงไปเนี่ยมันก็จะล้นลงไปเป็นลำธารที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยฮะมันก็จะล้นลงไปเป็นลำธารเลยนะฮะ ก็เลยจะไหลลงไปข้างล่างนะฮะนี่ เนี่ยไหลลงไปเป็นลำธารตรงโน้นเลยนะฮะ เนี่ยคือบรรยากาศหลังมอนะทุกคนโอ้โหของขายเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยใครอยากจะทานอะไรเนี่ยหาของกินที่อร่อยอร่อยเนี่ยมีที่นี่หมดเลยนะฮะตลาดหลังมอทุกคน เนี่ยได้นำบรรยากาศตลาดหลังมอเนี่ยมาให้กับ แฟนๆรายการเนี่ยได้ ชมนะฮะเวลามาเที่ยวเชียงใหม่นี่มาหาของกินนะอร่อยอร่อยของกินมีเยอะแยะเลยตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้โหลูกชงลูกชิ้นเนี่ยนะฮะ ของขายทุกอย่างนะฮะ มาหาซื้อของกินกันนะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าตลาดหลังมอนะครับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินขนมขนมมีหมดนะฮะที่นี่นะครับ ไก่อบชงอบเชยอร่อยนะครับ โรตงโรตีเนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะโรตีที่นี่อร่อยมากเนี่ยนะฮะ